ในดวงใจของพี่ภราดรคนนี้ เราทั้งสองคน ก็เหมือนกับชิงสุกก่อนห่าม แต่ว่า เจะไม่ต้องกลัวนะ อีกไม่นานเราทั้งสองคน จะต้องได้เข้าอภิธีอภิเษกสมรสร่วมกันแล้ว
หม่อมฉันน่ะดีใจเป็นที่สุดเลย เจ้าพี่ฟังให้ดีนะเบค่ะ เมื่อถึงวันนั้นหม่อมฉันน่ะมีข่าวดี อยากจะบอกให้กับเจ้าพี่ได้รู้เป็นคนแรกเลยเบค่ะ
เจ้ามีข่าวดี
เบค่ะ
บอกพี่ตอนนี้ได้หรือเปล่านันทยา
ไม่ได้หรอกเบค่ะถือว่าเป็นของขวัญในวันแต่งงานของเราทั้งสองคนนะเบค่ะ
เอาเถอะ ตามใจเจ้าก็แล้วกันนะ วันนี้เราต้องแยกย้ายกันไป เข้าเฝ้าเสด็จพ่อทรงบดินทร์พี่ตั้งใจเอาไว้ ว่าจะไปทูลถามเรื่องวันงานแต่งงานของเราทั้งสองคนด้วย
เชิญเสด็จเถอะเบค่ะ
จะไม่บอกพี่ตอนนี้จริงๆเหรอ
รอหน่อยนะเบค่ะเจ้าพี่
รอก็รอ นันทยาคนนี้ฟังพี่ปารมให้พี่กล่าวชมให้ระทมได้ เมื่อพี่จากคนดีน้องอย่ามีใจ ให้กับชายอื่นได้ชื่นชม
ความรักปักใจ ชายย่อมรู้ ยอดพระทูปันใจ ให้ชายชม แม้วันใดรักเป็นพิษ จงมีดคม คงจะสงสารใจ เชิงชายชาย
จากนี้ชมบทบาทจากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามและนางเอกดาวสรุน
ทิ้งตัวไปไกลวัง อย่าห่วงนะ แก้วตาอย่าทำตนเช่นคนทันจะสับเป็นชิ้นใหญ่น้อยสักร้อยพันไม่เคยหวั่นถึงความจะตามมา
ความรักมีฤทธิ์ดุจพิษธนู ถ้าจะอยู่หรือจะไป ไกลจากเธอ
ความรักอย่าล้อเล่นเช่นผักปลาใช้ปัญญาความรู้ ดูให้ดี
เข้าใจกันนะเบค่ะ